สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้มยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายช่วงเย็นกันนะครับกับล้อตัวนี้นะนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อนะครับแฟชั่นนะครับเป็นของ Evertrust นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ ยี่สิบ กว้าง เก้า นิ้วครึ่งนะครับสเปคนะครับทุกอย่างเขาจะบอกไว้ที่ขอบล้อเลยนะครับด้านหน้า นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นล้อที่อีกลายที่ยอดนิยมนะครับลูกค้าชอบถามหากันเป็นลายก้านๆนะครับตัวนี้จะเป็นงานของ Evertrust นะครับเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับสเปค หก รู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับก็คือคุณสามารถใส่ได้กับรถกระบะ หรือ เอส ยู วี นะครับ หก รูมาตรฐานได้ทุกคัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะเขียนเลยนะครับ Design by Japan นะครับออกแบบนะครับโดยญี่ปุ่น นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสเปคจะอยู่ด้านหน้านะครับ Offset ตัวนี้อยู่ที่ บวก สิบห้า นะครับ Offset บวก สิบห้า นะนะครับ อ่านะครับที่ผมบอกนะครับว่าสเปคอยู่ด้านหน้าเลยเรียบร้อยนะครับก็ ถือว่าสวยนะนะครับสภาพโดยรวมนะครับล้อพวกนี้นะครับเราเทิร์นมาจากคุณลูกค้านะครับเราก็มีการคัดกรองมาแล้วนะครับอะไรที่ใช้ไม่ได้เราก็จำเป็นต้อง เอาไปชั่งกิโลนะครับไม่เอามาส่งต่ออยู่แล้วล้อพวกนี้นี่ถ้าเอามาไลฟ์ดูคือว่าใช้งานได้ปกติ นะครับสมมุติว่าคุณไปเบิกใหม่วงหนึ่งหกเจ็ดพัน นะครับชุดหนึ่งสองหมื่น สองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นแล้วแต่นะครับเราขายให้ราคาถูกกว่าครึ่ง นะครับมีพร้อมยางบริการครบนะครับสนใจทักมาได้เลย นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้มยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ